สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์สมศักดิ์จะมารีวิวนะครับแบตเตอเรี่ยนนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับ WAHL นะครับชื่อนะ Beret นะครับแปลว่าหมวกกลมนะครับ วันนี้จะทำการสาธิตนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับประสิทธิภาพของแบตเตอเรี่ยนรุ่นนี้กันครับผมนะฮะว่า Beret นะฮะมีคุณสมบัติในการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาทดสอบกันที่ชลบุรีนะที่ร้านทำผม The Barber ดี โอ แอล นะครับโดยอาจารย์สมศักดิ์ Professional นะครับ WAHL Beret นะฮะ นอกจากมีการใช้งานตัดผมผู้ชายแล้วนะครับ เรายังสามารถนำไปประยุกต์กับงานผมผู้หญิงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะตามผมมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพานะฮะไป ดูที่โซนนะฮะแผนกผมผู้หญิงกันนะเราจะสาธิตนะฮะการใช้งานนะฮะแบตเตอเรี่ยน WAHL Beret นะฮะว่ามีคุณสมบัติและนะประสิทธิภาพในการใช้งานอย่างไรบ้างที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เชิญชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง BarberSalon นะ ที่กำลังดูอยู่ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะฮะการใช้แบตเตอรี่ไร้สายนะฮะ WAHL Beret นะฮะในการใช้งานเก็บรายละเอียดและนะฮะใช้งาน การ ทำงานในร้านนะฮะต่อยอดนะครับ การใช้กับชีวิตจริงกันครับผมนะฮะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะฮะกดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งนะฮะกด Subscribe นะฮะช่อง สอนตัดผมดี ดอท คอม กันด้วยนะครับ เรามาชมกันเลยนะสำหรับท่านใดที่ซื้อแบตเตอรี่รุ่นนี้ไปแล้ว หัวใจสำคัญในการใช้งานเต็มประสิทธิภาพนะอยู่ที่วิธีการจับแบตเตอรี่เทคนิค Face Down the clipper เทคนิคคว่ำหน้าฟันแบตเตอรี่สไลด์ผม Dig the slide skin hair texture to be light ขูดสไลด์เนื้อผมให้บางเบา Inverted angle technique vertical hair slide clip เทคนิคองศาคว่ำแบตเตอรี่สไลด์ผมแนวตั้ง Suitable for Low Medium Undercut Two Block Tui-Pour Bob hairstyle ประโยชน์เหมาะกับทรงผมรองทรงกลางต่ำ Undercut Two Block และทรงผมบ็อบเท เทคนิคการจับแบตเตอรี่รุ่นนี้ใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดคือ สององค์ประกอบด้วยกันคือ หนึ่ง ส่วนบริเวณหัวตรงส่วนลำตัว สอง ส่วนบริเวณแบตเตอรี่ตรงส่วนปลาย สรุปการใช้งานตัดผม ให้เอาส่วนแบตเตอรี่วางชิดฝ่ามือด้านใน แล้วค่อยตัดผม การจับแบตเตอรี่ส่วนหัว โดยใช้นิ้วโป้ง กดให้แน่น จับไปที่ลำตัวแบตเตอรี่แล้วค่อยทำงานตัดผม น้ำหนักมือเบา ปานกลาง แรงสุด ในการทำงานเพื่อให้เกิดการทำงานที่สมบูรณ์แบบและถนัดมือ WAHL Beret แบตเตอรี่ที่เหมาะกับการเก็บรายละเอียดและแกะลาย ดี ซี Motor ความเร็ว หกพัน อาร์ พี เอ็ม มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน น้ำหนักบาง เบา แข็งแรง ใช้งานได้ เจ็ดสิบห้า นาที ใช้งานได้ทุกที่พร้อมแท่นชาร์จ ไร้สาย บอดี้นะโครเมียม มีประสิทธิภาพในการกันสนิมและรอยขูดขีดได้ดี ขัดเงาสวยงาม มาพร้อมฟันรองพรีเมียม สี่ เบอร์ เบอร์ สาม เบอร์ หก เบอร์ สิบ และเบอร์ สิบสาม พร้อมชุดทำความสะอาดอย่างดี มีน้ำมันแบตเตอรี่และแปรงปัดในชุด สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กใช้งานเก็บรายละเอียด ไร้สายเล็กทน เบา บอดี้โครเมียม สินค้าคุณภาพ แบตอึด เหมาะกับร้านบาร์เบอร์และซาลอน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ทั่วประเทศ Tui-Pour Bob hairstyle เป็นทรงผมบ๊อบอังกฤษ เทรนด์แฟชั่นทรงผมสไตล์บ๊อบ ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ จนถึงยุคปัจจุบัน
วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาทดสอบนะฮะ WAHL Beret นะครับจากคลิปนะฮะดูรีวิวกันไปแล้วนะสำหรับประสิทธิภาพนะครับของแบตเตอเรี่ยนนะครับรุ่น WAHL Beret นะครับจาก WAHL นะครับนะวันนี้ก็ได้ทำการนะฮะ test ทำการทดสอบนะประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะเห็นกันแล้วนะครับว่า WAHL Beret นะครับมีคุณสมบัตินะฮะในการใช้งานนะหลายนะครับจากที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับผมสามารถใช้กับผมชายแล้วนะครับ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับผมผู้หญิงได้ด้วยนะครับสมบัตินะฮะก็จะเห็นแล้วว่าจากการสาธิตนะครับทรงผมบ๊อบนะครับที่ผ่านมานะครับ รุ่นนี้เป็นแบตเตอเลี่ยนนะครับขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดแล้วก็ลายนะครับออกแบบมาสำหรับเก็บรายละเอียดนะฮะแล้วก็งานแกะลายนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับผมนะฮะ ของมันต้องมีนะครับ สั่งซื้อนะเก็บไว้นะใช้งานที่ร้านของท่านได้นะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับจะมีขนาดเล็กนะครับนะฮะแบตแบตชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ เจ็ดสิบ นาทีนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ มีน้ำหนักนะเบาเพียงแค่ หนึ่ หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมเท่านั้นเองนะครับทรายนะครับขนาดนะด้านหน้าฟันเนี่ยจะมีขนาดถี่มากนะครับ สามารถเก็บรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับหรือจะเป็นงานแกะนะลายเส้นนะก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ตัว body เนี่ยนะทดลองแล้วนะครับดีไซน์จากชุบจากโครเมียมอย่างดีนะครับ กันสนิมแล้วก็กันรอยขูดขีดนะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีใช้นะครับ ร้านซาลอนที่ยังไม่มีใช้นะครับ ก็สามารถซื้อแล้วก็เก็บไว้ใช้ที่ร้านของท่านได้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งผมผู้หญิงแล้วก็ผมผู้ชายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับผมนะฮะ ทดสอบแล้วนะครับ คุณภาพเยี่ยมจริงๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ